เดี๋ยวเจอ
มันเริ่มวีนกันแล้วว่ามันมี protect อะ
ว่าเขามี protect
แม่งวีนใหญ่เลย
โดนเด็กแสบแล้วครับ เด็กชายนโมกับเด็กชายไตเติ้ลฉายแล้ววันนี้ โอเคไม่ใช่รถเรา
ขอโทษนะครับ ไปส่งพาวได้ไหมครับ
หารถไปเหมือนกันครับตอนนี้
โอเค
ขอโทษครับ ไปส่งที่เผาได้ไหมครับ
รีบไปพาไปพารถได้ไหม
เออ
เมฆ พาพี่เขามาหรือเปล่า เมฆ
ว่าไงทีม
พาพี่เขามาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่แก๊งอะไรอะเดมดีเหรอ
ใช่ใช่ มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้
แต่เดี๋ยวบ้างนะเดี๋ยวไปส่งเอฟดีพาวบ้างนะเอฟดีขอให้พาพาว
ที่มัน แล้ว
ครับพี่เจอถึงแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษครับ
พี่คะพี่คะ พี่หัวหมีอะค่ะพี่คะ พี่หัวหมีคะพี่หัวหมี
หืม
คือ เมื่อกี้มีอะไรเหรอคะอยากรู้อะค่ะมีอะไรหรอ
มีคน แย่งราวตากผ้ากันครับพอดีว่าเขาซักเครื่องเดียวกัน
แย่งเราวตากผ้า
ใช่ครับคนหนึงบอกว่าไม่อยากโดนแดดแต่คนหนึงบอกว่าอยากโดนแดด เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม อุ้ย เฮ้ยลืมทวงอันนั้นเลยอันนั้นอะอะไรนะครับเราลืมอะไรนะไอติมรสวานิลาครับผม ลืมครับ อะไรครับเสียเหลี่ยมอะไรครับไม่ทราบครับผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนในแก๊งครับผมไม่รู้เรื่องครับเมื่อกี้ผมเป็นคนในแก๊งครับผมก็มาฟังตามพี่ๆเขาครับ น้องไตเติ้ลกับน้องนโมไม่เกี่ยวครับผม มีหน้าที่แค่ฟังพี่ในแก๊งครับ
กู ตกใจชั้นสามมาตายอ่ะกลับมาแล้วใช่ปะ
หืม หืม ที่ไหนลงโลมา
เอออยู่เออเออ
กาเลเบลเหรอ
อยู่เออเรเบลเรเบลเพื่อน
โอเคกำลังไป จริงไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าผมก็ไม่ผิดใช่ไหมอย่างนี้ ผมทำถูกแล้วไหมครับเมื่อกี้ผมเลือกที่จะฟังผู้ใหญ่พูดกันผมไม่พูดอะไรไง เห็นไหมเมื่อกี้เขาก็มาส่งเราด้วยเห็นไหมครับเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรผมซะหน่อย เขาก็มาส่งผมพารถ <laughs> แล้วเขาโกรธคงไม่มาส่งใช่ไหมครับ อ้ายผมทำกับไอ้นี่ครับอ้ายผมทำกับลุงครับ อ้ายกับลุงทำครับผมสองคนนะผมไม่เกี่ยวครับ ฮัลโหลครับคุณต้อยเอาโทษทีครับ
ฮัลโหล
ใช่ครับ ถูก
แล้วสรุปไม่ได้ตีอ่ะ
ตีกับใครล่ะ หืม
ไม่ได้ตีอะ
นายต้อย
อะไรนะ
ตีกับใคร
ไอ้นั่นน่ะไอ้สุดขาวอะ
ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
เขาเรียกไว้แล้วเหรอ
ไม่รู้ดิ สรุปได้ตีปะเนี่ยไม่แต่หัวเขียวนั่นปลายวินนะ
เหรอ
เออปลายวินอะ
ไม่รู้จักอะดิเพราะว่า
เออ
ผมชื่อนโมครับ
ไม่ใช่ละ
ใช่ครับผมชื่อนโมครับ พี่ต้อยผมชื่อนโมครับพี่ต้อย
โอเคโอเค เองมาใหม่เนี่ย
พี่ต้อยต้องดูแลผมด้วยนะโอเคไหมพี่ต้อยต้องมาอยู่กับผมทุกวันนะ
โอเคโอเค
เพราะว่าผม พอดีว่า daddy กับหมามีผมส่งมาอยู่ต่างประเทศ
สวยสวยสวย
ส่งมาอยู่กับพี่ต้อย
เอาไว้เดี๋ยวพี่ก็จะไปนะพี่ต้องหนีนะ
อ้าวทำไมทำงานล่ะครับพี่ต้อย
เดี๋ยวพี่
ไม่ดีเลยนะครับแบบเนี้ย
มันธรรมดาแล้วมันเป็นนี่ไงช่วงเดือนนี้นี่เลยนะ
หืม ต้องเดินเพนเหรอครับพี่ต้อย
ใช่ครับช่วยเดือนเพน
พี่ต้อยยังดีพี่ต้อยยังมาทุกวันครับแต่ว่าพี่จุกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่น้องไตเติ้ลนี่แย่มากเลยครับน้องไตเติ้ลนี่ไม่ไหวเลยครับไม่ค่อยมาเลยครับน้องไตเติ้ล อุ้ย
โอ้โหเหมือนจะมีเรื่องนะฮะอย่างนี้
อุ้ย